เปิดชีวิตหรูตองกวินทร์โดนซื้อตัวสูงกว่าในไทย สาม เท่า เว็บไซต์รายงานราคากลางนักฟุตบอลทั่วโลก รายงานตัวเลขการย้ายทีมครั้งประวัติศาสตร์ ของตองกวินทร์ ธรรมสัจจานันท์ นายทวารทีมชาติไทยของ เอส ซี จี เมืองทอง ไปอยู่กับ โอ เอช ลูเวน ในดิวิชั่น สอง เบลเยียมออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยกวินที่มีมูลค่าอยู่ที่ สี่แสน ยูโร หรือประมาณ สิบห้า ล้านนั้น โอ เอช ลูเวน ซึ่งมี King Power เป็นเจ้าของจ่ายให้ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดที่ หนึ่งจุดสองห้า ล้านยูโร หรือประมาณ สี่สิบหกจุดห้า ล้าน มีสัญญา ห้า ปีเต็ม นับตั้งแต่ สิบ มกราคม ปี สองพันสิบแปด ถึง สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสาม เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่หลายคนไม่อยากให้เลิกกัน สำหรับนักแสดงสาว มะนาวสอนศิลป์มณีวรรณ และอดีตแฟนหนุ่ม ตองกวินทร์ ธรรมสัจจานันท์ ผู้รักษาประตูทีมชาติไทย ที่เคยคบหาดูใจกันในสถานะแฟนยาวนานถึง สิบเอ็ด ปี ก่อนจะแยกทางกันในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และหวนกลับมาคุยกันอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมะนาวได้เผยว่า เธอและอดีตคนรักได้กลับมาคุยกันจริง ส่วนสถานะจะเป็นแบบไหน ให้อนาคตเป็นคำตอบ อัปเดตหน่อยว่าพัฒนาขึ้นไปมากน้อย มีคนคุยกันบ้างครับ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน โดยส่วนตัวแล้วมะนาวก็ทำงานเยอะ ค่อนข้างที่จะไม่มีเวลาเลย เขามุ่งในการสร้างเนื้อสร้างตัวของเขาเอง และเขาก็ต้องดูแลครอบครัวของเขาด้วย ดีแล้วครับที่เขาโฟกัสตรงนั้นก่อน แล้วผมก็อยากจะโฟกัสในเรื่องของตัวผมเองด้วยตอนนี้ คือเหมือนตอนนั้นกลับมาในช่วงของงานผมด้วย เขาก็ให้กำลังใจ ส่วนเรื่องของความสัมพันธ์ก็ไม่ได้อยากจะกดดันทั้งสองฝ่าย ก็ขอให้เป็นเรื่องที่เป็นไปตามเวลา อย่างที่บอกว่าตอนนี้ต่างฝ่ายต่างก็แยกย้ายกันไป มุ่งมั่นมีสมาธิกับการทำงาน ทั้งตัวเขาและตัวผมก็มีงานค่อนข้างเยอะครับ อย่างไรก็ตามก็ไม่ได้ปิดกั้นโอกาสที่จะกลับมา